ได้แล้วมันมีกิ้งกิ้ง
ให้ให้ ให้ดีว่าเปิดให้ดีว่าเปิดก่อนแล้วค่อยซูเมด้าเปิดตาม อย่างงี้ใช่ปะ
ใช่ แต่กูว่าโง่ไอ้เหี้ยคนแม่งรู้ไอ้เหี้ยเคยทำละ โอ้เย็นแม่มันแค่อันนั้นมันได้หกตัวแล้วมันว้าวไงกูเลยแบบเออ
เพราะกูหลับ
โอ้ฮิวแม่งกูนับถือว่ะอยู่ดีๆก็ฮิวแรงแบบแรงสัตว์เลย
กูโคตรเจ็บอ่ะไอ้เหี้ยกูเหี้ยอะไรวะ
โอ้ยอย่างตายเอ้ยเกือบตายเดี๋ยวไอ้เหี้ยออริก้า
โอ้
อ้าวกูเต็มร้อยแล้วไอ้สัตว์กูเป็น ดี พี เอส แล้วกูเป็น ดี พี เอส แล้วหนู เป็น ดี พี เอส แล้วหนู
โหเหี้ยสะดุดล้มเลยไอ้สัตว์
กูเต็มร้อยแล้วไอ้สัตว์
แต่มันแทมแทมอยู่วะ กูชอบกด skill กูไว้นี่มากเลยไว้หาคน กดแล้วแบบส่อง
กูโคตรชอบเลยแบบกดกดชิปแล้วก็ไปยืนให้เขาตีเล่นเลย แล้วแบบแม่งเต็มร้อยพอดี
อ๋อเออแล้วแม่งมันจะกลายเป็น ดี พี เอส เลยเพราะโคตรแรง
ใช่ เกินหกสิบก็ ดี พี เอส ได้แล้วแต่ร้อยแม่งเหี้ยจริง
อืม แล้วแม่งจะมีเสียงที่แบบเออ โอ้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 ชิบหายทีมทีมกูอ๋อเป็นป้อมนี่เองเฮียกูว่าละ
ก็เพื่อนมึงอะ
โอ้ยไอ้เฮียโดนดูด โอ้ยคืออะไรกำแพงเราเชี่ยไปไหนนะ โทษที กะยากที่หายกำแพงเฮียนี่ ไปหลัง ให้กูทำไมเนี่ย อุ้ย แม่คิดขวาไม่ทัน
โอ้เกือบตายยันแม่โอ้ตายเลยจริงๆตายตาย
โอ้เกนจิ
โอ้ยเฮีย
เอาไว้เอาเว้ยไวล่ากูไวล่ากูหลังหลังเข้าหลังเข้า
โอ้ยอยู่ดิ อ่า
มา ไอ้แก
ฮิวที
มึงกับกูคอมโบน้ำไฟเว้ยไอ้
ฮะ ได้เลยเพื่อน พร้อมยัง
พร้อมกูเขาสุด
กูต้องก่อนนะดิ ไปนะไปนะ
ไหนมึงอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่ไอ้กลัวไอ้กลัวไปเอาตามกูมาตามกูมา
อ่ะกูมาแล้ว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  มาเลยมาเลยมาเลย
เดี๋ยวกูรอให้เดี๋ยวกูรอให้
พยายามให้มันลงโลนอ่ะ
รวมรวมเอ้ยจังหวะนี้ได้ปะ
ได้แล้วได้แล้วครับครับครับ
นี่ นี่นะโอ้โอ้ยังไม่ไม่มีใครอยู่เลย ไม่ได้ตัวนึงไอ้เหี้ย แม่งหนีหมดเลย
ได้ได้ได้เราเปิดทางได้เราเปิดไฟได้ ขอขึ้นไปหน่อยเถอะ ขี้ไม่ถึงโอเคบู๊
เสียงใครวะ
โอ้ยเอาใจเฉยคมคมหัว
ทำมันไว้ล่ะครับ
ดวงดี
เฮ้ย
เนี่ยมันล่ะสวย สวยเพื่อน
ลิงเราแม่งไอ้นี่มากเลยอะ แม่งแบบเดือดอะไม่รู้ไปโกรธใครมาเฮียงง
ไปไหนล่ะไอ้เหี้ย แค่แข่งตายไปมึงอะ หงุดหงิด
แม่งไปโกรธ
ไม่ให้ไปกันจิ
เหมือนแม่งมีใครไปฆ่าหมามันอะแม่งแบบ
เออ
โอ้โหลิงแม่งไล่ไม่หยุด
โคตรซักเกอร์เบลเลยอะ
แม่งตัวเปิด
มันไปไม่หยุดเลย
กูต้องให้โล่แม่งตลอดเลย แต่ก็ดี not bad อะ
อุ้ยเขาหัวสวยคมคม ระวังนะไม่แรงเว้ยไม่ไปละ
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกูรอรถต่อจัดเลย
มอยล่าเปลืองโหดไอ้เหี้ย
ดูเวลากูดิมึงดูเวลากูดิเดินยัดอะ
มอยล่าเวลยี่สิบสามอย่างโหดแล้วแล้วมึงดู
เข้าหัวเข้าหัว
zarya เอาชิเป่งนี่หว่า อยู่บนรถก็โง่เลย
ควรอะไรสัตว์ พวกมึง
เอ็มไม่เล่นเอ็มเอ็มนั้นอย่างเดียว
แทงก็ดันรถไอ้ควาย
เย้ ทีเบสเขายืนมองเนี่ยไม่ไหวว่ะ
ให้กูก่อนนะสิเปล่า
ซับกูมึง
ไว้ให้
ซูโซ
ดูดิมึงดูแม่ง
ไอ้มอยล่าคุมเล่นแบบ
เอาดิถ้ามันจะถ้าจะกดอติแล้วกูก็ต้องเข้านี่มา
ไม่เห็นจีบเหมือนตีตายโง่เลย
พีพีกูให้กูให้โล่ยัดเลย
โอ้กูตายกูตาย
เอานั่นซันนี่หว่า
พูดดีเจ้า ต้องจุ่ม
นี่แก
โดนขัดอติ
โ
ได้
โคตรเหี้ยเลย
ง่เลย
พวกมึง
ต้องจุ่ม
จิต
ต้องจุ่มกลางไฟ
จิตใจพวกมึงทำด้วยเหี้ยอะไรกันกูถามจริงแม่งขัดอติทุกตัวเลยอ่ะมึงบ้าปะเนี่ย
ต้องจุ่ม เฮียแอดเก็บตั้งนานสัตว์ กดปุ๊บกูโดนยิงกูโดนหัว เฮียซับกูแม่งโคตร aggressive แบบ ขอเหอะคืนนี้พี่ขออ่ะ
แม่งทาง
ปกติ
ทางรับทางลุกโคตรดี
ไอ้เรื่องน้อยที่ ไอเทมกูแม่งจะกากมากนะแต่ตอนนี้แม่งโหดไปว่ะ
เออ ตอนนี้แม่ง smurf แดกเฮีย
เออ
มีหกพัน